วันนี้นะครับเป็นช่วงเย็นที่น้ำลงสุดมากๆนะครับ ผมจะมาหาปลาในวังนะครับ ในวังที่แหล่งน้ำลึกอยู่นะครับ หรือว่าเป็นแอ่งที่แบบว่าปลาเขาชอบอยู่กันตลอดนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Beer Thungmaha อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับตอนเย็นนะ ผมมีเวลาว่างนะเพื่อนๆครับผมก็เป็นคลิปปลากระพงคลองนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเป็นช่วงเย็นที่น้ำลงสุดมากๆนะครับ ลงลงเยอะนะเพื่อนๆครับ เห็นเลนโผล่เลยนะครับ ครับผมขับเรือขึ้นมาข้างบนนะครับ เพราะว่าน้ำลงสุดก็จริงนะครับ แต่ว่าหัวน้ำขึ้นนะ มันเป็นหัวน้ำขึ้นแบบว่าเพิ่งเริ่มขึ้นนะเพื่อนก็น้ำใหม่ก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับปลาก็จะว่ายทวนน้ำขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ผมจะมาหาปลาในวังนะครับ ในวังที่ ยังเป็นแหล่งน้ำลึกอยู่นะครับ หรือว่าเป็นแอ่งที่แบบว่าปลาเขาชอบอยู่กันตลอดนะครับ ครับผมก็จะเน้นไปที่กระพงแดงนะครับ แล้วก็อาจจะมีกระพงขาวนะครับ ก็พงขาวนะครับ มันยากนิดนึงนะครับ ช่วงนี้เพราะว่าน้ำน้อยนะเพื่อน อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นคันไวรัส เอ็ม นะครับ ตัวนี้เวทแปดยี่สิบนะครับ ยาวเจ็ดฟุตสองนะครับสองท่อนต่อโคนนะเพื่อน ไกด์รีซีฟูจิทั้งหมดนะครับ ก็เน้นยาวไว้นะครับ เพื่อไว้หวดให้ไกลนะครับ แล้วก็ไว้งัดด้วยเพื่อนๆครับผมส่วนรอกนะครับเป็น AirgearLT นะครับ เบอร์ สองพัน เอส พี นะครับ ตัวนี้นะครับ สีดำขีดแดงนะเพื่อนๆ ก็สิบ ball bearing นะครับ โอ้โห แสงสะท้อนโหดมากนะเพื่อนๆครับผมก็สายนะครับเป็น Revolution นะครับ พี อี หนึ่ง นะครับถักเก้านะครับผมใส่ไว้ร้อยเมตรนะเพื่อนก็สายตัวนี้เป็น multicolor นะครับขึ้นขุยยากนะครับครับก็ส่วนเหยื่อนะครับก็เป็นแก๊ป เก้าสิบห้า ดี นะครับก็เป็นเหมือนสีเงินนะครับตัวนี้ ออกฟ้าๆนะครับหลังสีน้ำตาลนะครับครับผมก็ตัวนี้เป็นเบ็ด สี่ เอ็กซ์ นะครับเบ็ดเดิมนะครับก็เริ่มขึ้นสนิมบ้างแล้วนะเพื่อนๆก็ใช้งานไปเยอะเหมือนกันนะครับแผลเยอะเหมือนกันนะครับ ครับผม ก็ อย่าเสียเวลาเลยนะครับหากระพงตอนเย็นนะครับไปทำกับข้าวนะเพื่อน ก็เป็นร่องน้ำนะเพื่อนตรงนี้เป็นร่องน้ำนะครับก็ผมจะตีร่องน้ำนะครับ เน้นตามร่องน้ำตามวังนะเพื่อน เผื่อมันมีปลาตกค้างนะครับที่ไม่ลงไปนะ ไม่ลงออกข้างนอกทะเลนะเพื่อนมันจะมีนะพวกตกค้างนะ อัน เกือบจะ ตื้นนะครับพอลากมานะ อุ้ย กระโดด โอ้ยโดนโดนโดน โดนแล้วครับ โอ้โห มีไฟนะเพื่อน อืมเย็นๆนะ โอ้มีไฟมีไฟ โอ้ยทองแดง ชอบทองแดง อืม โอ้โหยกครับ โอ้ย โอ้โห ใหญ่มาก โลกว่าตัวนี้ โห โอ้ย ครับ อือหือเขี้ยวนะเพื่อน ออกสีชมพูเลย โอ้โห กัดเก็บเก้าห้าดีนะครับตอนแรกติดปากตานะครับมันหลุดนะครับตอนยก อืม ตอนนี้เป็นแมงโกฟแจ็คนะครับหรือว่ากระพงแดงนะครับ ก็จากคลองน้ำก่อยนะครับ ก็กัดแก๊ปเก้าห้าดีนะเพื่อนสีออก เงินเงินนะครับหลังสีน้ำตาลนะครับ นี่ ก็ไซส์ประมาณ โลสามโลสี่นะเพื่อน ครับผม ก็ตึงๆเลยครับตัวแรกนะครับเป็นตัวแรกนะครับของเย็นนี้นะครับผมก็เดี๋ยว หาตัวต่อไปกันครับ ครับก็หาตัวต่อไปนะครับเพื่อนๆโดนเคี่ยวไปตัวแล้วนะ เดี๋ยวถ้าไม่กินเราก็จะไหลลงไปเรื่อยๆนะครับ ตามหมายที่เราแบบเคยได้อะไรอย่างเงี้ย จะมีอีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับในวังนี้นะ บางทีมันอาจจะมีเป็นคู่หรือว่าเป็นฝูงนะครับเราต้องซ้ำไปก่อน เพื่อน ใหญ่นะครับ โอ้ยเพื่อนเห็นไหม ออกโหดมากนะครับ โอ้ย วิ่งแบบนี้ ตัวอะไรอะ โอ้ โหเพื่อน โอ้ใหญ่นะครับขาวขาวเพื่อน โอ้ยมีขาวนะครับ โอ้แดงไปแล้วขาวมาต่อนะครับ โอ้ โอ้โหเข้าหางเรือ เพื่อนเห็นไหม อืม อืม หางเรือนะครับ อืม มา ที่น้ำตื้นๆเลย ครับ โอ้โห ไปหัวแล้ว ไม่ยอมนะครับ จับแล้วกระชากขาวนะครับไม่โดนนะเพื่อนติดแก้มด้วย ผมไม่ได้เอาสวิงมานะครับเดี๋ยวผมจะจับ โอ้สำเร็จนะครับ โอ้ย เย้ สำเร็จเพื่อน โอ้ย โอ้ย ขาวนะครับ อืมกัดแก๊ปเก้าห้าดีนะครับ สีนี้นะเพื่อนจำไว้เลย โอ้ นี่เลยนะครับ เป็นพงขาวนะครับ ไซส์ประมาณ สองกว่าๆนะครับเพื่อนๆ ครับผมก็กัดแก๊ปเก้าห้าดีนะมันน่าจะเฉียวนะครับแล้วผมก็วัดติดนะ พุ่งไปเลยนะครับไม่โดดนะ สุดยอดนะวันนี้นะครับทั้งแดงมีไซส์นะครับแล้วพงขาวนะครับสวยๆเลย ครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปครับแล้วหาตัวต่อไปนะเพื่อน เข้าข้างตาเลย ก็เดี๋ยวขังนะครับขังรวมนะครับขังรวมพงแดง หอยทั้งนั้นเลยนะเพื่อเป็นดอนสูงนะครับแล้วก็ที่ผมอยู่นี้เป็นร่องน้ำนะ ขนาดใส่รองเท้าเดินยังเจ็บนะเพื่อนถ้าตีนเปล่านี่โรงพยาบาลแน่นอนนะครับ ครับผมเดี๋ยวหาอะไรเล่นนะครับตรงนั้นมันเป็น ไม้นะครับแล้วก็น้ำตื้นนะเพื่อนเหยื่อดำลึกมันดำไม่ได้นะครับ ต้องให้น้ำเยอะนะเพื่อนตรงนั้นนะเดี๋ยวผมจะตีผิวน้ำดูนะครับ ครับเหยื่อตัวนี้ก็เป็น North Coast นะครับโมเดล ที เอ็น ที นะครับหนึ่งร้อยนะครับก็ความยาวนะครับ ผมก็ action เป็น มันเหยื่อ pencil นะครับ ผมลองตีดูนะ ก็ ยังไม่เคยโดนปลาเลยนะเพื่อนผมไม่ได้ค่อยไม่ค่อยเอาลงนะครับเดี๋ยวนี้นะต้องจริงอุ้ยเอาจริงอุ้ยกัดนะครับเพื่อนๆกัดไกลๆนะครับ โหไม้เดียวกันเลยนะ แต่ น่าจะเป็นทาป้อนนะครับ หืม ตามนะเพื่อนเป็นทาป้อนนะครับตามตัวใหญ่นะครับ โอ้ ไม่กัดนะครับแต่ตามนะครับเห็นหลังเลย โอ้ย โดนนะครับ อุ้ยหลุด โห ทาป้อนนะครับ ทาป้อนมันขี้หลุดนะเพื่อน โห นึกว่าจะรอซะแล้วนะครับ น็อตโคนะโมเดล ที เอ็น ที นะ หนึ่งร้อยนะครับขนาดนะ โอ้นึกว่าขาวนะถ้าขาวน่าจะอยู่นะครับทาป้อนปากปากบนมันกับล่างมันแข็งนะครับ ข้างๆก็บางอีกนะครับ โอ้ไม่ตาย อืม หงแดงว่าก็ใหญ่แล้วนะ เก็บวงขาวอีกโอ้ ขาวมองจะแข็งแรงนะครับ โอ้ ครับก็สองตัวนะเพื่อนวันนี้ครับมีพงแดงนะครับไซส์ประมาณโลสามโลสี่นะครับแล้วก็พงขาวนะครับ น่าจะสองโลกว่านะครับ ครับผมไม่ถึงสามนะครับตัวนี้ นี่สวยๆเลย ครับผมก็ตอนเย็นนะครับวันนี้นะครับสองแต้มนะเพื่อนก็มีพงขาวด้วยนะครับตอนแรกนึกว่าไม่มีนะนึกว่าจะมีพงแดงอย่างเดียวนะครับเพราะน้ำน้อยนะผมเวลาออกมาผมจะไม่ค่อยหวังพงขาวเท่าไหร่นะครับ ก็ส่วนมากจะเน้นเป็นพงแดงนะครับแล้วก็พงขาวเนี่ยถ้าเขามีก็จะกินเลยนะครับ ครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับอุปกรณ์เซตนี้นะครับของบริษัท บี พี โอ นะครับก็คันไวรัส M นะครับล็อก AirgearLT นะครับสาย Revolution นะครับก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็เป็นแก๊ป เก้าสิบห้า ดี นะครับสีนี้นะครับควรมีติดกล่องนะเพื่อนผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่ใช้ทีไรนะครับตึงมือทุกทีนะครับเพื่อนๆสีนี้นะครับ นี่ ไปตามกันได้นะเพื่อน ครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับและเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับช่วยแชร์นะเพื่อนๆให้กระพงคลองของเรานะครับมีคนเข้าถึงมากขึ้นนะครับสายนี้นะผมเชื่อนะมีคนตกเยอะนะเพื่อนๆแต่ว่าไม่ได้เผยแพร่นะครับและมีที่เก่งๆอีกมากมายนะครับก็เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย